โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า ชุดนี้เป็นหม้อสแตนเลส2ใบครับ เป็นหม้อสำรอง1ใบ หรือว่าเอาไว้สลับขั้วได้ครับ เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิก หน้าหลังแกะออกได้เลย ควรแกะออกก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการมองไฟด้วย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ เมื่อไหร่ที่พวกนี้โดนความชื้นหรือความร้อนจะทำให้การแกะออกยากมาก สูตรเดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่องนะครับ ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีนึงหลังจากที่จัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว เรามาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้ครับ สายเอาดอเส้นใหญ่ ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เสียบให้ถูกสีถูกขั้วครับ อีกฝั่งหนึ่งที่แบตเตอรี่ก็คือมาคีบให้ถูกขั้วแดงบวกดำลบ แบตเตอรี่ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด การทำงานสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์3 step ตรงกลางคือปิดครับ ถ้าเราเลือกระบบไฟบ้านเราเคาะมาขวามือ แล้วก็หมุนตัวปรับรอบขึ้นมาให้จุดตรงกัน ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์ปรับความเร็วได้ สวิตช์ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายคือแบตเตอรี่ครับ ทำงานแล้ว การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟ ทางร้านรับประกันชุดนี้ให้1ปีครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งชุดนี้ล้างน้ำได้หมดเลย หม้อเวลายกล้างก็ล้างเหมือนภาชนะทั่วไปไม่ต้องไปยุ่งกับน็อตครับ เปิดล้วงล้างปกติ สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง ก่อนใช้งานเลือกใช้ให้ถูกนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะ ใช้ได้แต่แรงดันต่ำ ก้มลงมาดูตรงนี้นิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ สุดก็คือแบบนี้ช่องสองช่องจะเต็ม โอเค เมื่อเราเซตถูกไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะ เปลวไฟจะเป็นสีส้มแล้วก็เป็นไฟลอยๆ มาดูที่ช่องอากาศเปิดสุดก็จะกลายเป็นสีฟ้าครับ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าป๊อปคอร์นต้องใช้ไฟแรง ไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ สำคัญเลยว่าไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ